นิทานเซนสอนใจเรื่องข้าสบายดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกตัวหนึ่ง ชื่อว่านกโซ อาศัยอยู่ในรังที่ทำจากหญ้านุ่มสบาย บนต้นไม้ใหญ่ นกโซใช้ชีวิตทุกวันอย่างเรียบง่าย ร้องเพลงและกินอาหารจากเมล็ดพืชที่มีอยู่ในรังของมัน ชีวิตของมันดูเหมือนจะสุขสบายดี แต่จริงๆ แล้วนกโซกลับไม่เคยกล้าออกบินไปไหนเลย มันกลัวความสูง กลัวลมแรง และกลัวว่าตัวเองจะบินไม่ไหว และทุกครั้งที่นกตัวอื่นบินขึ้นฟ้าเพื่อสำรวจโลกกว้าง นกโซจะมองตามและคิดว่า ข้าไม่จำเป็นต้องบิน ข้าสบายดีอยู่แล้ว ที่นี่ในรังนี้ ข้าไม่ต้องการอะไรนอกจากความสบาย เวลาผ่านไป นกตัวอื่นๆ เริ่มพบแหล่งอาหารใหม่ๆ และได้เห็นท้องฟ้าสวยงามจากมุมสูง แต่รังของนกโซกลับค่อยๆ เสื่อมโทรม หญ้าที่เคยอ่อนนุ่มกลับกลายเป็นหยาบและแข็ง ไม้ที่เคยแข็งแรงก็เริ่มผุพัง และอาหารในรังก็เริ่มลดน้อยลงทุกวัน วันหนึ่ง พายุใหญ่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ลมแรงพัดจนรังของนกโซเริ่มโยกเยก มันรู้สึกกลัวมาก และพยายามเกาะรังไว้อย่างแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในที่สุดรังก็พังลงและตกลงสู่พื้นดิน นกโซต้องเผชิญกับความจริงว่ามันไม่มีที่ให้หลบภัย และต้องหาทางเอาตัวรอดเอง นกโซรู้สึกสิ้นหวัง มันไม่เคยบินมาก่อนเลย และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่พายุยังคงพัดแรงอยู่ มันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากพยายามกระพือปีกและบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อมันเริ่มบิน มันกลับพบว่ามันสามารถบินได้ ลมที่พัดแรงช่วยพยุงตัวมันให้ลอยขึ้นไปสูงกว่าที่มันเคยคิด นกโซได้เห็นท้องฟ้าและแหล่งอาหารใหม่ๆ มันรู้สึกถึงอิสรภาพที่ไม่เคยมีมาก่อน และในที่สุดมันก็เข้าใจว่าการอยู่ในรังที่เคยคิดว่าสบายที่สุดนั้น แท้จริงแล้วเป็นการจำกัดตัวเองไว้จากโลกที่กว้างใหญ่ ในปัญญาเซนได้กล่าวไว้ว่า นกโซสะท้อนถึงความจริงแท้ของชีวิตที่ว่า ความกลัวและความยึดมั่นเป็นสิ่งที่เราสร้างกรอบจำกัดจิตใจและปิดกั้นการเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ของเราเอง นกโซเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่มักติดอยู่ในกรอบความสบายหรือคอมฟอร์ตโซน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยและมั่นคง แต่แท้ที่จริงแล้วกลับกลายเป็นกับดักที่ปิดกั้นการเติบโตและศักยภาพของเราเอง นกโซและรังของมันเป็นสัญลักษณ์ของการยึดติดในสิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงหรือปลอดภัย รังเปรียบเสมือนมายาคติหรือสิ่งปรุงแต่งที่เราอุปโลกน์ขึ้นมาว่าเป็นความสุข เช่น ความสะดวกสบาย ทรัพย์สิน หรือความเคยชินในชีวิตประจำวัน แต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว มีความเป็นอนิจจัง ซึ่งพร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา พฤติกรรมของนกโซที่ไม่กล้าบิน สะท้อนถึงจิตที่ถูกครอบงำด้วยความกลัว และไม่ยอมเผชิญกับธรรมชาติเดิมแท้ของมันเอง ในเซนมักกล่าวว่า จิตเดิมแท้ของเรานั้นเปรียบดั่งท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ แต่เพราะจิตติดอยู่ในมายาคติและอวิชชา เราจึงมองไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง พายุใหญ่ในเรื่องนี้เป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติและสัจธรรมความเป็นจริงแท้ของโลกที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกข์มันไม่ได้มาเพื่อทำลายล้าง แต่มาเพื่อเตือนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีความมั่นคง หากเรายึดมั่นในสิ่งชั่วคราว เราจะต้องเผชิญกับความทุกข์เสมอ และเมื่อรังของนกโซพังลง มันต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าและไร้ที่พึ่งพิง นี่คือจุดสำคัญในปรัชญาเซนที่เรียกว่าซาโตริ หรือการตื่นรู้ นกโซพบว่าการไม่มีรังไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นโอกาสที่จะเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมันเอง การตัดสินใจกระพือปีกและบิน เปรียบเสมือนการละทิ้งกรอบความคิดเก่าๆ และเผชิญหน้ากับปัจจุบันขณะ เมื่อมันเริ่มบิน มันพบว่าการบินคือธรรมชาติแท้จริงของมัน มันไม่ต้องกลัวความสูงหรือพายุอีกต่อไป เพราะความกลัวนั้นเป็นเพียงสิ่งที่จิตสร้างขึ้นมาเอง เช่นเดียวกับในเซนที่กล่าวว่า เมื่อเธอปล่อยวาง เธอจะพบว่าเธอมีอิสระมาตลอด ครับ หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ด้วยนะครับ